เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ค่ะอยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มป้าจิ๊บนะคะออมเล็ตคะไหนดูขอชุดดูขอดูชุดหม้อห้อมหน่อยเดี๋ยวออมเล็ตไปเปลี่ยนชุดนะลูกเฌอเบ็ทมาหาพี่เขาหน่อยลูกเธอ
อยากได้อ่ะ
คุณค่ะเฌอเบ็ทขอดูหน่อยค่ะขอดูป้ายชื่อหน่อยอ๋อออดี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเฌอเบ็ทไปเปลี่ยนชุดนะเอาผ้าไว้ที่กับพ่อเอ็ม ค่ะลูก
ไปเลยสวยเข้ากับชุดมากเลย
นะออมเล็ตเปลี่ยนแล้ว
เฌอเบ็ทมันเล็กอะเธอพี่มันเล็ก
เท่ากันลูกมันขนาดเดียวกัน
อันนี้หลุดแล้วอันนี้หลุดแล้วไม่เอาละเอาอันอื่น
อยู่อยู่ตรงนี้ก็ได้
ออมเล็ตไปไหนอะลูก จะตกไหมอะลูกฮะ
ไปไปเกี่ยวข้างกัน
ไปเกี่ยวข้าวนะพี่นัท
ไปเกี่ยวข้าว
หญ้าสดเนาะถ้าหญ้าแห้งมันจะต้องติดคอใช่ไหมครับ ใช่ อันนี้มันกรอบเนาะมีน้ำในตัวด้วย ถ้ากินหญ้าแห้งต้องกินอะไรตามเยอะๆ กินน้ำใช่ไหมมันน่าจะต้องติดคอแม่จำปาเนาะอ่ะและอีกอย่างอะไร ต้นอะไรต้นอะไร มากๆเลยครับเห็นไหมมันน่าน่าจะอร่อยนะครับ ใช่ครับจำปาบอกว่า ชอบมากๆเลยใช่ไหม ใช่จำปากินเร็วๆเลยหรือ
ไปค่ะ เราจะให้น้องๆนะคะ ไปขี่ควายกันนะคะ เดี๋ยวแม่อูจะถ่ายให้ดูนะคะ
หลบแดดหน่อยลูกแดดร้อนนะคะ
น้องไอรีนนะคะ น้องสาวออมเล็ตนะคะ ไอรีนสู้ๆ
จำปาบอกว่าไม่ชอบเลยหญ้าแห้งไม่
ขึ้นแล้วนะออมเล็ตไม่ต้องกลัวลูก ออมเล็ตน่ากลัวกว่าน้องควายอีก เร็วลงมาเร็ว มาเร็วลูก ตัวใหญ่กว่าอีก อ่ามองป๊าป๊าไม่ต้องเกรงลูกออมเล็ต เอ๊ะ เกือบดีละ เก่งมากลูก มีเขามีเขาเออ เออ เออพอแล้วลูกพอแล้วลงมาลูก อ๋อดีไม่ต้องกลัวลูก
ต่อมองครับ
เพื่อนเราเอง
นะครับ
เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงด้วย
ได้เนาะ
เอาเล็ตเก่งมากลูก
แล้วนะครับอีกประมาณ
แล้วเรามาดูเฌอเบ็ทกันนะคะ ว่าเฌอเบ็ทจะเป็นยังไงนะ เก่งมากออมเล็ต ไปรอรอ
อันนี้วัวเหรอ
ไปบอกน้องไปบอกน้องออมเฌอเบ็ทว่าอย่ากลัวนะ มันไม่ไม่ทำอะไรเลยไปบอกน้องเฌอเบ็ทเลย เออนั่งกับน้องก็ได้ลูก ไปต้นน้ำนะ
จับจับหลังจับหลังเบาๆ
อ่า
เออสัมผัสสัมผัส มองกล้อง
มองแบบมองพ่อเอ็มเร็ว
นี่มันเหมือน
จริงค่ะ
ขอเก๊กรอหนึ่งที
เออ
ยังไงดี
พี่ขาวพี่ขาว
อย่างนี้ลูกนิ้วนี้นิ้วนี้
นี่ <laughs> เดี๋ยวเก่งไปหรือเปล่าลูก
แบบนี้ก็ได้นะ
<laughs> โอ้หล่อหล่อมากลูกหล่อหล่อ ตัง โอ้ยคนนี้เก่ง
อ่าเดี๋ยวจะแจกของรางวัลแล้วนะ
คนนี้เก่งอ่ะโอ้พ่อยืนยิ้มเลยนะ
หาของรางวัลก่อนวันนี้จะเอาคนละกี่ตัว
บาร์บี้ไม่กลัวเลยเหรอลูกอุ้ยทำไมหนูเก่งเงี้ยโอ้ยิ้มหวานด้วยลูกยิ้มหวาน เยี่ยมเยี่ยม
นั่งรอเลยนะครับเดี๋ยวจะแจกของรางวัลเนาะ
เยี่ยมเยี่ยม โอ้เฟอร์เก่งสุดๆลูก
มีคนจะไม่เอา
ออมเล็ตไม่นั่งกับน้องเหรอลูกออมเล็ตมานั่งกับน้องดิ
ใช่ไหมได้เลยนะครับ
โอ้ยเชอเก่งสุดๆยิ้มหวานมองกล้อง อุ้ยน่ารักเอาสองนิ้วอ่ะลูก อ่าใส่หมวกด้วย mini heart หน่อยโอ้โหเก่งสุดๆ
ชิ้นต่อไปไม่น่ากลัวนะครับอ่านั่งได้นั่งได้นั่งรอแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ
อุ้ยดูต่างๆเก่งมากเลยอ่ะ กลัว ดูดูต่างๆเก่งมาก
ไปอ่ะเลย
ทำไมครับมันมันน่ารักนะ
โอ้ไส้เดือนนะพี่นัทไม่กลัวเหรอลูก
มันน่ารักนะ
อุ้ยเก่งจังเลย
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ
ออมเล็ตลองทำแบบพี่นัทมั่งเร็ว
นั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้เลยถ้ากลัวโอเคไหมอ่านั่งรอเลยนั่งรอเลย
ไม่เห็นเลยแม่โอไม่เห็นเลยอ่ะ พี่นัท ได้ ตกใจเลย
อ่าเดี๋ยวเลยให้
จับ
ถ้าคนไหนไม่เอาแล้วหรือว่าพอแล้วนะครับคืนพี่สตาฟได้เลยนะครับบอกว่าไม่เอาแล้วเนาะ
หยิบเลยมันไม่กัดลูก ดูดูดูน้องออดี้เก่งมาก
ใช่ คนไหนบอกว่าพอแล้วนะครับ
หยิบให้พี่หน่อยได้ไหม
คืนพี่สตาฟได้เลยนะครับ
หยิบให้หนูได้ไหมอะหนูกลัว ตัวเดียว
มันมากเลยนะลูกถ้ากินน่ะ
หยิบหยิบใส่ปากแต่อย่ากินนะทำท่าทำท่าได้นะทำท่าทำท่าครับวางเลยครับ
โอ้ดีเก่งมาก น้องตกเลยออมเล็ต
นี่เอลดี นี่เอลดี โอเคนับตังค์เจ็ดโอ้ขอนั่งขอนั่งอ่ามาแบบหวานหวาน เบาๆไม่เยอะไม่เยอะอ่ะเหลือใครอีกเหลือใครอีกมีน้องเล็กอีกคนหนึ่งนะ ไปไหนละ อ่ะคนไหนเอ่ยมากครับ อ่ะคนต่อไปคนต่อไปตักน้ำเลยหนึ่งขันหนึ่งขัน โอเคเทเลยครับ
คนเดียวเลย
อ่ากี่ขันดีกี่ขันดี
คราวนี้จากที่จะได้ข้าวกินเยอะเหลือข้าวน้อย
อ่าหิวหิวคนนี้หิวหิวมากตักไปล้นขันเลย อ่าต่อไปเทน้ำออกนะครับ อ่า
อ่านิ้วเดียว
อ่า โอเค ด้านหลังฟาร์มจะมีอะไรที่เอามาทำเป็นกับข้าวได้บ้าง
ครับอ่าตอนนี้เป็นเวลาของน้องชั้นหนึ่งนะครับ น้องชั้นหนึ่งนะผู้ปกครองรัวรูปเลยนะครับ
ของก่อนลูบหัวด้วยลูก
อ่าวางบนหัวก็ได้ด้วย วางบนไหล่ก็ได้นะ ใช่ อยู่นิ่งๆเลย อยู่นิ่งๆเลยนะครับ เก้าครับ
จับไปดีมา นิ่งจับไปดีนะเนี่ยดูดูกล้องคุณแม่นะ จับเบาๆค่ะ จับ
อ่ะสองมือลูกน้องไม่ทำอะไรหรอกลูกน้องไม่ทำอะไร
แปดครับ หก
อ้าย น่ารักอ่ะ
ห้าครับ ห้าวิสุดท้ายนะครับ
โอ้ยน่ารัก
ผู้ปกครองรัวรูปได้เลยนะ ห้าวิสุดท้าย
เอามา เอามันหน่อยนะ
วางบนไหล่ได้นะ วางบนตักก็ยังได้เลยนะครับ
อ่ะบนไหล่บนไหล่ลูก
ลูกเจี๊ยบน่ารัก วางตรงไหนก็อยู่ตรง่นั้นนะครับ
นี นี่เฌอเบ็ทหันหน้ามา เฌอเบ็ทมองกล้อง
สี่ครับ
เอ้ย
เจ็ดครับ
ให้พี่เล่นก่อนนะนิดนึงของพี่นะ
ลูกกลัวไหม กลัวกลัวไก่นะ
อ่าไหนแถวที่หนึ่งเรียบร้อยหรือยังเนาะไอ
ไปให้แม่พาไปดูเร็วลูก
สองคิวสองคิวพี่ชั้นสองเตรียมตัวได้เลย
หนุ่มผู้อ่อนโยนนะหนุ่มผู้อ่อนโยน
พี่กุ้งพี่กุ้งนะน้องนี่ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลัวไก่ กลัวไก่ค่ะ
แทนคุณ
กินไอติมด้วยนะครับได้ผู้ปกครองชิมไอติมของเราด้วยนะครับ อ่าโอเคใครจะรับผัดผักเพิ่มบอกนะครับเรามีไม่อั้นเลยนะ
อเล็ดไม่กินผักเลยอ่ะลูก
แล้วผักบุ้งเพิ่มใช่ไหมครับผักบุ้งเพิ่มพี่กุ้งขอผักบุ้งเพิ่มจานหนึ่งนะ เอาสีอะไรเอ่ย
ออม ออมเล็ตกินข้าวหมดหรือเปล่าลูก
แต่ไม่แน่ใจ
ขอบคุณค่าด้วยนะ
อ่าจุ่มลงไปในน้ำก่อนนะครับแล้วก็คนคนคนโอ้โห สีนี้สวยมาก
ขอบคุณค่าด้วย
อ่าเอามาวางเลยอ่ารับเลยนะครับรับเลย แทนรักอีกคนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย
น้องสะใภ้ เอฟ ซี ของเฌอเบ็ทนะคะ นี่นะนั่งกินไอติมด้วยกันนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะน้องสะใภ้อร่อยไหม อร่อยนะ
ของข้าวนะครับ กว่าจะได้มาเนี่ยมันยากลำบากมากแค่ไหนนะครับ วันนี้เราจะได้ทดลองดำนานะครับในครับเพราะปัจจุบันเนี่ยชาวนาจะไม่ได้ปลูกข้าวแบบดำนาแล้วนะครับ ชาวนาจะใช้วิธีการหว่านนะครับเป็นนาหว่านนะครับ
เนี่ยเฌอเบ็ทนะคะ
ไม่ใช้นาดำนะครับ
เฌอเบ็ท
เพราะว่าการทำนาดำเนี่ยจะต้องใช้มือนะครับดำนานะครับปลูกข้าวทีละต้นนะครับ
เฌอเบ็ทลงไปเลยลูก
วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของการเป็นชาวนานะครับ
เฌอเบ็ท
กว่าที่ข้าวจะ
เฌอเบ็ท
ออกรวงตั้งท้องนะครับ ได้ข้าว เปลือกออกมานะครับชาวนาจะต้องใช้ระยะเวลาในการดูแลนะครับเป็นเวลาถึงสามเดือนนะครับกว่าจะได้ข้าวเปลือกนะครับทางเรียบร้อยสิครับเรียบร้อย
ทุกคนก็มาเล่นน้ำ เชเบตเชเบต
ไหน
เชเบ
ถ้าเรียบร้อยก็เตรียมตัวเลยนะนะครับ
ต
นะครับเสร็จแล้วเลี้ยวลงบ่อ
บายบาย
บ่อกบเลยนะครับเลี้ยวลงด้านนี้เลยครับเดินมาด้านนี้เลย้ลงบ่อเลยครับเดินลงไปเลยเดินลงไปเลย
ตังตัง ออดี บายบายออมเล็ต
ตอนนี้ยังไม่มีไหนลองดูซิมีกบหรือเปล่าลองเดินนี่ลองเดินลงไปเลยครับเดินลงไปเลยเดินลงไปเลย
บายบาย พี่นัทพี่นัทครับ
ไม่ได้ปล่อยครับลองหาไหมมีไหม
พี่นัท พี่นัท
ไม่มีครับลองหาที่มีกบ
เชเบต
เดินลงเลยครับเดินลงเลยเดินลงเลยอ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นครับเดินลงไปในบ่อก่อนครับเอ๊ะลองหากบสิครับมีกบหลงเหลืออยู่ในบ่อไหมเนาะช่วยคุณยายหากบสิครับอยู่ตามขอบบ่อไหมเนาะอยู่ตามต้นหญ้าหรือเปล่าครับชาวนาตัวน้อยวันนี้นะครับนอกจากจะได้จับก่อนจับกบจับเลยครับจับลงในถังวางลงในถังเบาๆนะ
เอ็นดูอ่ะ เออ เชอ ออมเล็ต โอ้ ย
ครับ
ออมเล็ตจับกบ
เอาแล้วครบแล้วกระโดดลงอีกแล้วจับไหมจับไหม เอาจับจับได้ไหมจับได้ไหม เอาแล้วเอาแล้วจับจับจับให้คุณยายหน่อยใส่ลงถังเบาๆครับใส่ลงถังเบาๆวางไว้เบาๆ
นะคะทุกคนก็สนุกมากเลยนะคะ
ตั้งจับใส่ถังเร็วหาเร็ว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  แม่นับตังค์นับตังค์นะ
ไหนยังไม่ได้จับนะรีบทำผลงานเลยนะรีบทำผลงานเลยนะครับ
ออมเล็ตก็จับกบนะคะ มาแล้วนะคะพี่นัท
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกครับเอาอีกไปแล้วตั้งแถว
ออมเล็ตกอดอกลูกกอดอก กอดอกลูก
เอาจะทำให้เปลี่ยนชุดได้เลยนะครับ นอนมาเลย
นี่ไอรีนนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวเด็กมันจะสะดุด
กอดอกไว้ลูก อันนี้ตัวใหญ่หน่อยนะคะ
ใครที่มาถึงแล้วนะคะสามารถลงได้เลยนะคะสามารถลงได้เลยเป็นบ่อเล็กก่อนนะส่วนบ่อใหญ่รอสักครู่เดียวนะ
ใช่
เอาที่เลือกกำเดาไหลเอาที่เลือกกำเดาไหลป่ะ
แม่ก็ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไม่อยากจับปลา
มองมองหมาม้าก่อนลูก เชเบตออมเล็ต
อ่าต่อแถวนะคะต่อแถวก่อนนะต่อแถวก่อนนะ